สวัสดีครับวันนี้โค้ชปูแน่นจะมาสอนวิธีการใช้ Barbell Incline Press ที่ถูกต้องนะครับผมที่ทำให้คุณสามารถที่จะพัฒนากล้ามเนื้ออกส่วนบนได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองครับวิธีการใช้ครับผมนะครับมีเพียงหนึ่งฟังก์ชันหลักๆนะครับที่เราต้องใส่ใจคือความสูงของบาร์นั่นเองครับเราสามารถปรับความสูงของบาร์ตามความสูงของเราได้นะครับถ้าในกรณีของผมนะครับผมถ้าเกิดผมนั่งตรงนี้ใช่ไหมฟึบนะครับนั่งเลยนะครับอันนี้คือบาร์สูงเกินไปสำหรับผมนะครับเวลาที่ผม take bar ออกมาใช่ไหมครับแล้วผมพยายามจะยกนะครับ มันจะเกี่ยวไปมานะครับผมอันนี้คือไม่ safe นะครับดังนั้นนะครับผม เราสามารถปรับบาร์ได้ด้วยการกด latch ตัวนี้นะครับกดปุ๊บและเลื่อนลงมาอยู่ในตำแหน่งที่เราเหมาะสมที่สุดนะครับผมซึ่งของผมจะอยู่ที่เลเวลนี้นะครับเสร็จแล้วผมจะนั่งลงนะครับผมจะทำการเช็คโดยการที่แบบเอาศีรษะวางลงนะครับตัวของบาร์จะอยู่ที่บริเวณเหนือตีนผมของเราพอดีนะครับผมตรงนี้นะครับลักษณะนี้เนาะเสร็จแล้วเราจะทำการจับบาร์ครับโดยที่เราจะเห็นตัวสักๆตรงนี้นะครับผมให้เราเอานิ้วโป้งเป็นตัววัดนะครับสามารถใช้ได้กับกับทุกความสูงที่เรามีนะครับผมไม่ว่าคุณจะสูงเท่าไหร่ก็ตามนะครับใช้นิ้วโป้งวัดนะครับผมเช็คความกว้างนะครับเสร็จแล้วเอามือกำนะครับผมเป็นลักษณะ close grip สำหรับมือใหม่นะครับเสร็จแล้วเราจะ take ตัวของบาร์มาฟึบนะครับ จังหวะผ่อนลงนะครับผมทิ้งศอกลง บาร์อยู่เหนืออกนะครับไม่กางศอกนะทิ้งศอกลงนะครับผมจังหวะเตรียมหายใจเข้าส่งบาร์ขึ้นไป หายใจออกนะครับผ่อนลงช้าสองวินาทีหายใจเข้าครับและดันออกไปหายใจออก พยายาม control นะครับผมเนื่องจากว่าบาร์เบลมันมีความยาวนะครับมันอาจจะแบบมีการโยกไปโยกมาได้ดังนั้นคุณต้องเกร็งแกนกลางลำตัวไว้ผ่อนลงหายใจเข้านะครับและดันออกไปอย่างมั่นคงหายใจออก นะครับควบคุมมันอย่างดีครับผมผ่อนลงหายใจเข้า และดันหายใจออก อ่าแบบนี้นะครับให้ดูอีกทีนึงอึ๊บ นะครับพอคุณยกเสร็จแล้วใช่ไหมสมมติผมผ่อนลงมา อึ๊บและดันลงไป ปึ้มนะครับให้คุณเอาตัวของบาร์เบลแปะ ในส่วนของอุปกรณ์และวางลงบนตัวของ safety นะครับถ้าในกรณีที่คุณดันไม่ไหวนะครับสมมติคุณดันลงมา มันไม่ถึงนะผมคุณสามารถเอาตัวของบาร์เบลแปะ ไว้ที่ safety ตัวที่สองได้ทำให้คุณสามารถที่จะฝึกได้อย่างมีความ safe เพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับผมนะครับนี่เป็นตัวช่วยชีวิตของคุณเลยนะครับดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณไหวใช่ไหมครับปุ๊บดันตึ้มเก็บ นะครับอย่าคล้องนะอย่าค่อยๆคล้องนะครับไม่จำเป็นเลยครับผมให้เอาตัวของบาร์แปะไว้ปุ๊บนะครับและค่อยๆผ่อนลงอันนี้จะ safe ที่สุดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ไหวจริงๆนะครับผมจะมีตัวช่วยคุณอีกหนึ่งข้อนะครับก็คือตรงนี้ปุ๊บ อ่าอันนี้ก็คือ safe แล้วนะครับดังนั้นนะครับผมนี่คือเป็นวิธีการตัวอ่านี่คือเป็นวิธีการใช้ตัวของ Barbell Incline Press ที่ถูกต้องนะครับผมจำนวนครั้งที่ใช้คือ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งพักระหว่างเซตอยู่ที่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีและกลับมาทำใหม่เป็นจำนวน สามถึงห้า เซตครับจะทำให้คุณมีอกส่วนบนที่ชัดเต็มและสวยงามและอีกอย่างหนึงคือ safe มากๆด้วยนั่นเองครับ